ขอคาถากันสึกหน่อยครับ
ก็สึกหรอมันคือความเสื่อมหนึ่งต้องไปไออย่าไปตากแดดตากฝนถ้าเป็นไม้อะ
ครับ
ถ้าเป็นโต๊ะเข้าร่ม
เออ
อยู่ในกรอบเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีงามมันก็ไม่พังง่าย
ครับ
ถ้าไปตากแดดตากฝนก็ล่มคุณไปเปิดอินทรีย์ของคุณเต็มที่
ครับ
อ่าเปิดอินทรีย์เปิดกิเลสตัณหารับมันเต็มที่มันก็อยากสึกสิ จิตใจมันก็สึกหรอสิ
ครับ
คุณก็เข้าร่มไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมิดชิด เหมือนเราตั้งโต๊ะนี่แหละตั้งไว้ในห้องน่ะมันไม่เสื่อมง่ายหรอกเอาไปตากแดดไม่ถึงปีเลยพังเลยโต๊ะที่เราถืออย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ผ้าก็เหมือนกันนะตากไม่เก็บลองดูดิกรอบหมดแหละผุหมด
ครับ
นะเหมือนกันเนี่ยสึกภาษาไทยก็คือสึกหรอนี่แหละ คือเสื่อมสภาพเพราะเราเปิดอินทรีย์เต็มที่
ครับ
ถ้าเราคุมตัวเองได้เราอยู่คนเดียวได้ถ้าอยู่ตัวเองไม่ได้ไปให้เขาบังคับ ไปให้เขาคิดแทน อืมเป็นคนโง่ที่ให้คนอื่นเขาสั่ง
ครับ
จะดีมาก ยอมให้เขาสั่งอ่ะดี
ไปเอานิสัยจากครูบาอาจารย์อย่างนี้นะครับ
ใช่ อย่าไปอย่าไปคิดเอง
อ๋อถ้าไปคิดเองมันฟุ้งซ่าน
มันก็คิดเข้มคิดเองมันก็คิดแต่ดูดบุหรี่อ่ะ
มันก็อยากจะดูบุหรี่นะครับก็จะเดินมาหาอาจารย์ทั้งวันแล้วนี่
เออถ้าอ่า ใช่ แต่ว่าถ้าให้คนอื่นเขาคิดแทนอาจารย์ผมขอดูดได้ไหม
เออใช่
ไม่ได้เออมันก็จบแล้วแค่นั้น
ก็ต้องมาถามมาถามอาจารย์แล้ว
อืม
ครับ
มันความอยากสึกมันก็เป็น
ครับ
มันก็เป็น
อารมณ์
อารมณ์
อารมณ์ที่จรมาไหมครับ
คิดว่าหลุดจากภาวะ พระน่าจะสบายไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอยากโตเต อยากอะไรหนึ่งอ่าอยากไปเที่ยวตรงไหนก็ไปอยากพูดอะไรก็พูดอยากโตเต
อย่าออกไปรีบไปลองนะ
ใช่
อย่าไป
อ่าแต่ต้องแลกนะแลกกับการทำงาน
แรก
ไม่ใช่ไปขี้เกียจนะ
ไปขี้เกียจไม่ได้ครับไม่มีกินนะครับทุกวันนี้
อ่า ใช่แลกกับการทำงาน
ครับ
ต้องอดทน
ครับต้องเจอกับผู้คน
แลกกับการโดนด่านะ
ครับ
คุณอยากเสพกามคุณต้องแลกแลกกับการทำงาน แลกกับการโดนด่าไม่ใช่คุณจะไปฟรีๆอ่า
อ่าไปอยู่แบบสบายสบายไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
มันจะมีเงินเดือนเท่าไหร่มันต้องลำบากหมดแหละ
ครับ
ได้จ้ะ
เขาไม่อยากให้เสือกเขาอยากคาดหวังว่าให้ท่านค้ำชูพระพุทธศาสนาค้ำชูคำสอน แต่ว่ามันก็เป็น วิธีคิดของ อ่าผู้ที่บวช
ครับ
บางทีมันก็เป็นการเมืองในวัดทะเลาะกันมากสึกแบบนี้ บางคนก็ไปถึงจุดหนึ่งพระเจ้าพระสงฆ์พระเถรเณรชีอยู่ด้วยกันสิ่งแวดล้อมไม่ดีไม่อยากอยู่สึกก็มี บางคนก็สึกไปเพราะกามคุณก็มีอยากไปเสพกามไปนั่นนี่มีก็มี
ครับ
มันมีหลายเหตุผลเนี่ยที่ที่สึกบางคนก็ปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า
อืม
เบื่อหน่ายต่อตนเอง
ครับ
สึกไปก็มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหตุผลในการสึกอ่ะก็เยอะ นะ ยิ่งยุคสมัยนี้กัลยาณมิตรน้อย
ครับ
ไปที่ไหนมีความคับแคบ
ครับ
พระเองก็เล่นพรรคเล่นพวกอ่าบางทีก็ สังคมสิ่งแวดล้อมไม่ได้เหมือนในพระไตรปิฎกนะ
ครับ
สิ่งแวดล้อมพระนะไม่เหมือนในพระไตรปิฎกนะ
เหมือนกับ
ที่จะมาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสติปัฏฐานสี่เธอจงสำรวมในปาฏิโมกข์อะไรมันหาคนพูดยาก
ต้องดูวิบากด้วย
ใช่
คนที่มาหมดบุญบวชเป็นยังไงนะมันเกี่ยวกันไหมแบบเขายินดีในพรหมจรรย์อยู่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่และอยู่ๆเขาสึกไปแบบเงียบๆอย่างเงี้ย
ก็เขาอาจจะไม่เจอกัลยาณมิตรหนึ่งสองก็คือไม่ประสบความสำเร็จในการบวช
เขาบอก
นะหลายสิ่งหลายอย่างนะเหตุผล
อืม
ที่ว่าบทบุญในการบวชบ้างอะไรบ้าง นะมัน เขาไม่มีความยินดีในพรหมจรรย์
อืม
จะลืมนะปัญหาวงการพระมันก็ไม่ใช่น้อยนะ
ครับ
อ่าพระเนี่ยเป็นที่คาดหวังของชุมชนทั้งหมู่บ้าน
อืม
คอยจ้อง
อ่า
ตาอยู่ไปเล่นมวยกับเขาหน่อยก็ไม่ได้ นอนกลางวันมากก็ไม่ได้ อ่าใช่ไหม
อยู่ในกุฏิก็เอานอน
ใช่
อยู่ในในกุฏิก็หาว่านอนกลางวัน
กับวันเลยกัน
เออ
ออกไปไหนเลย
ไปเที่ยวมากก็โดน
เที่ยวไปเที่ยวมาก็โดน
ไม่เข้าวัดก็ว่า
ออกจากวัดอีกแล้ว
ออกจาก
อ่า
มาอยู่วัดตะเกีย
คนน่ะไม่ค่อยรู้อารมณ์พระหรอก
อืม
คนน่ะ
ครับ
ไอชาวบ้านน่ะเขาไม่รู้คิดแต่ว่าพระสบาย
ครับ
แต่จริงๆน่ะพระน่ะมันลำบากตรงที่สายตาคน
ครับ
อืม
มันมองแต่มันดีไหมดี
ครับ
ที่เราจะได้ อ่าอะไรล่ะเป็น อ่าอะไรล่ะเป็นตัวบังคับให้เราได้ทำดี
ให้สำรวจ
ถ้าเราไปปล่อยให้ผมไปอยู่คนเดียวปล่อยหนวดยาวเฟ้ยคิดว่าจะเลิกยาได้ไหม
ไม่ได้นะ
เออแต่ว่าเห็นยายใส่บาตรเห็นคนจ้องมองทุกคาดหวังมันก็ทำให้เราดีได้นะ
ครับ ครับ
อย่าไปคิดว่าทางลบอย่างเดียว
อ่า
นะเพราะฉะนั้นผ้าเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม
อ่า
นะสัตบุรุษต้องรู้จากเหตุจากผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้บริษัทบุคคล
อืม
ใช่ไหมรู้จักคบบุคคล เหตุผลอันนี้เป็นเหตุของสิ่งนี้นี้ผลนี้ มาจากเหตุนี้ ทำเหตุนี้จะได้ผลนี้อันนี้คือเหตุผลนี่ลึกซึ้งนะ
ครับ
อ่า ทุกข์กับสมุทัยเลยแหละทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่
อยู่วัดอยู่
ท่านอยากได้อะไรท่านจะปฏิบัติเอาถ้าเป็นข้อเรียกร้อง
มันต้องไม่มีข้อแม้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีหรอก
มันมีข้อกำหนดไหมว่าพระเราต้อง เรียนเท่านี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ก่อน
ชีวิตของพระ
แล้วเริ่มปฏิบัติเนี่ย
ชีวิตของพระคือการศึกษาทั้งชีวิต
อืมตั้งแต่วันแรกที่บวชมาเนี่ย
ใช่พระไตรปิฎกต้องจับอ่าน
ต้อง
ครับ
เออ
อืม อ่าหนังสือต้องท่อง
หนังสือต้องท่อง
ทำไมต้องท่องเพื่อที่จะเปลี่ยนสันดานมัน
อืม
ครับ
สันดานเราเนี่ยมันมีแต่เรื่อง กินเรื่องเที่ยวเรื่องกามในเต็มสมองอยู่
ครับ
มันก็เอาตัวพระไตรปิฎกบ้างเอาตัวท่องหนังสือไปยัดในเสสมองท่านบ้าง
ครับ
คำพูดท่านมันก็จะออกมาดี
ครับ
การกระทำมันก็จะออกมาดีคือสัญญาเปลี่ยนจิตเปลี่ยนเครื่องปรุงแต่งจิตคืออะไรรู้ไหม
ครับ
อะไรเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต
คืออะไรสิ
สัญญาและเวทนา
สัญญา
อ๋อ
เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตจิตที่มันคิดเนี่ยมันคิดตามสัญญาทั้งนั้นแหละ
สัญญาใช่ครับมันนึกคิดตามสัญญาครับ
ใช่ ทำไมไอ้โฆษณาเขาจึงอยากให้เห็นบ่อย
โอ้
เพื่อให้เราคิด
อืม
อ่า
เวลาเกิดความอยากมันก็จะอยากตามนั้น
อ่า
ครับ
มันคิดเพื่อที่เราเกิดความคิด
ครับ
เพราะนั้นสัญญาจึงเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเราก็สร้างสัญญาใหม่ดิธรรมะสัญญาจำพระไตรปิฎกจำไปมากมันก็จะคิดตามนี้ ให้มันคิดเป็นอัตโนมัติเลยมันจะคิดไปทางนี้
ครับ
เมื่อคิดไปทางนี้ปุ๊บ เมื่อคิดเปลี่ยน วิตกก็เปลี่ยน
ครับ
คำพูด
อืม
เครื่องปรุงแต่งวาวจีกรรมคืออะไรก็คือวิตก
ไม่ตก
อืม
เมื่อพูดมากๆการกระทำมันก็ตามมา
ครับ
บางคนว่าดีแต่พูดดีพูดมันดีแล้วนะ
พูดมันดีไม่พูดไม่มันไม่ไม่ดี
ต่อ พูดดีมันก็ใช้ได้แล้วนะ
เจอ